ผีปอบในร่างยาย กระทู้เด็ดสยองขวัญ มีอยู่วันหนึ่ง แก้มกลับบ้านต่างจังหวัดเพื่อเยี่ยมยายที่ป่วยหนัก แก้มสังเกตว่ายายดูซูบผอม ผอมจนเหลือแต่กระดูก ตาลึกโบ แต่กลับมีเรี่ยวแรงผิดปกติคนแก่ คืนนั้นขณะแก้มนอนอยู่ในมุ้ง แก้มได้ยินเสียงเคี้ยวดังจ๊อบแจ๊บ จ๊อบแจ๊บ ดังออกมาจากในครัว แก้มแอบย่องไปดู และแก้มก็ต้องพังงะ เมื่อเห็นยายกำลังก้มหน้ากินตับไก่ดิบ กินของดิบๆด้วยมือเปล่า เลือดเปรอะเลอะเต็มปากไปหมด แก้มเบือนหน้าหนีด้วยความขยะแขยงและความหวาดกลัว แต่แล้วเสียงกระซิบเย็นเยือกก็ดังขึ้นมาข้างๆหู มาดูใกล้ๆสิลูก ของโปรดยายทั้งนั้นเลยนะ แก้มหันกลับไปก็พบว่า ยายหันหน้ามามองเธอด้วยดวงตาที่แดงก่ำ ปากฉีกกว้างเลือดเปอะเลอะเต็มแก้ม เลอะเทอะไปถึงช่วงคอ แก้มกรีดร้องเสียงดังสุดเสียงลั่นบ้าน ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบร่างแก้มนอนหมดสติอยู่ที่ลานบ้าน ส่วนยายของเธอเหลือเพียงซากหนังแห้งๆ เหมือนถูกอะไรบางอย่างกัดกินไปจนหมด ยายสิ้นใจในคืนนั้นเลย